บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน นะครับเรื่องราวที่จะเสริมและสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้คุณได้เติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับและวันนี้เราพบกันประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เดือนสิงหาคมปีคศ สองพันสิบหก นะครับในหัวข้อพระนามพระเจ้า นะครับและพระเจ้าของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ สิบหก ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อ สิบสาม นะครับ พระธรรมปฐมกาลบทที่ สิบหก ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อ สิบสาม ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ฝ่ายนางซารายภรรยาของอับรามไม่มีบุตรให้ท่าน นางมีหญิงคนใช้ชาวอียิปต์คนหนึ่งชื่อฮากา นางซารายจึงพูดกับอับรามว่า
ดูเถิด พระเจ้าไม่ทรงโปรดให้ฉันมีบุตร ขอจงเข้าไปหาคนใช้ของฉันเถิด บางทีฉันจะได้บุตรโดยนางนั้น
อับรามก็ฟังเสียงนางซาราย เมื่ออับรามอยู่ในแคว้นคานาอันได้สิบปีแล้ว นางซารายภรรยาก็ยกฮากาคนอียิปต์หญิงคนใช้ของตนให้เป็นภรรยาของอับราม สามีของนาง อับรามเข้าไปหานางฮากา นางก็ตั้งครรภ์ เมื่อนางรู้ว่าตั้งครรภ์แล้วก็ดูหมิ่นนายผู้หญิง นางซาราย จึงบ่นต่ออับรามว่า
ให้ความทุกข์ของฉันตกอยู่กับท่านเถิด ฉันให้หญิงคนใช้ไว้ในอ้อมอกของท่าน แต่เมื่อหญิงนั้นรู้ว่าตัวตั้งครรภ์แล้ว ก็ดูหมิ่นฉัน ขอพระเจ้าทรงตัดสินเรื่องของฉันกับท่านเถิด
อับรามพูดกับนางซารายว่า
ดูเถิด หญิงคนใช้ของเจ้าอยู่ในอำนาจของเจ้า จงกระทำแก่เขาตามที่เจ้าเห็นควรเถิด
นางซารายเคี่ยวเข็ญหญิงนั้นจนนางหนีไปให้พ้นหน้า ทูตพระเจ้าพบหญิงนั้นที่น้ำพุในถิ่นทุรกันดารข้างทางที่จะไปเมืองชูจึงถามว่า
ฮากา หญิงคนใช้ของนางซาราย เจ้ามาจากไหน และเจ้าจะไปไหน
นางทูลตอบว่า ข้าพระองค์หนีมาให้พ้นหน้าของนางซารายนายของข้าพระองค์ ทูตของพระเจ้าจึงสั่งว่า กลับไปหานายผู้หญิงของเจ้า และยอมอยู่ใต้บังคับเขาเถิด ทูตพระเจ้ากล่าวแก่หญิงนั้นว่า เราจะให้พงศ์พันธุ์ของเจ้าทวีมากขึ้นจนนับไม่ถ้วน ทูตพระเจ้ากล่าวแก่นางอีกว่า นี่แหละ เจ้ามีครรภ์แล้วจะคลอดบุตรชาย และจะตั้งชื่อบุตรนั้นว่าอิชมาเอล เพราะพระเจ้าทรงรับฟังความทุกข์ร้อนของเจ้า บุตรนั้น จะเป็นดังลาป่า มือเขาจะต่อสู้คนทั้งปวง และมือคนทั้งปวงจะต่อสู้เขา เขาจะอาศัยตรงหน้าพี่น้องของเขา นางฮากาจึงเรียกพระนามพระเจ้าผู้ตรัสแก่ตนว่า พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ให้เห็น และพูดว่าข้าพเจ้าได้เห็นพระองค์ที่นี่แล้วยังมีชีวิตอยู่ได้อีกจริงหรือ คุณผู้ฟังครับในหนังสือเรื่องพระเจ้าที่ฉันไม่เข้าใจ ของคริสโตเฟอร์ไรท์ ให้ข้อสังเกตว่าคนที่ไม่น่าจะใช่ แต่กลับเป็นคนแรกคนหนึ่งที่เรียกพระนามพระเจ้าคือนางฮากา นะครับเรื่องราวของนางฮากาให้ภาพประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติอย่างตรงไปตรงมาแต่น่าอึดอัดใจนะครับหลายปีหลังจากที่พระเจ้าได้บอกกับอับราฮัม และนางซารายว่าพวกเขาจะมีบุตรชายคนหนึ่ง นางซารายเริ่มแก่ลงและไม่อดทน เพื่อเป็นการช่วยพระเจ้าเธอจึงอาศัยธรรมเนียมในสมัยนั้นคือยกฮากาหญิงรับใช้ให้กับสามี แล้วนางฮากาก็ตั้งครรภ์ คุณผู้ฟังครับความขัดแย้งจึงเกิดขึ้นดังคาดนะครับนางซารายไม่ดีต่อนางฮากา ซึ่งหนีไปขณะอยู่ลำพังในทะเลทรายนางฮากาได้พบทูตของพระเจ้าผู้ซึ่งให้คำสัญญาคล้ายกับคำสัญญาที่พระเจ้าให้ไว้กับอับราฮัม นะครับ ได้กล่าวว่าเราจะให้พงศ์พันธุ์ของเจ้าทวีมากขึ้นจนนับไม่ถ้วน ทูตนั้นตั้งชื่อบุตรของนางว่าอิชมาเอลแปลว่าพระเจ้าทรงรับฟัง นะครับหญิงทาสผู้นี้จากวัฒนธรรมซึ่งนับถือพระต่างๆ ที่ทั้งมองไม่เห็นแล้วก็ไม่ได้ยินได้ตอบสนองโดยขนานนามพระเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเห็นข้าพเจ้า คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าผู้ทรงเห็นเรา คือพระเจ้าของบรรดาวีรบุรุษ ที่ขาดความอดทนและผู้หลบหนีที่ไร้กำลัง พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของคนที่มั่งคั่งและมีเส้นสายดีเช่นเดียวกับคนที่ยากจนและเดียวดาย พระองค์ทรงได้ยินทรงเห็นทรงห่วงใยและเมตตาสงสารเราแต่ละคนอย่างลึกซึ้งนะครับ ข้าแต่พระเจ้า แม้เรื่องราวของคนของพระองค์ในพระคัมภีร์จะแย่และขึ้นขึ้นลงลง แต่พระองค์ก็ยังทรงรักพวกเขาและไม่ได้ทรงดัดแปลงเรื่องราวให้ดูหวานชื่น พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเห็นเราและเรายังวิ่งมาหาพระองค์ได้เสมอ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใด นะครับมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังทีมงานของเรา นะครับก็สามารถติดต่อสื่อสารได้ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝ หัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Thai โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปนะครับข้อคิดสำหรับวันนี้ได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้าทรงมองดูเราด้วยสายพระเนตรแห่งความเมตตาสงสาร และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน นะครับกลับมาพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
พระคุณพระเจ้า นั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้ คนชั่ว อย่างฉัน ครั้งนั้นฉันหลง พระองค์ตามหา ตาบอด แต่ฉัน เห็น แล้ว บ่วงมารวางไว้ ทุกภัยหลายอย่าง ตามทาง ฉันพ้น มาแล้ว แต่เพราะพระคุณ ฉันจึงคลาดแคล้ว พระองค์ นำฉัน กลับบ้าน ร้องฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ร้องฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 ร้องฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ว พระเจ้าประทานแต่สิ่งที่ดี พระธรรม ให้มี ความหวัง พระองค์คุ้มครองป้องกัน ทุกที เมื่อมี สิ่งชั่วบีฑา พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้ คนชั่ว อย่างฉัน ครั้งนั้นฉันหลง พระองค์ตามหา ตาบอดแต่ฉันเห็นแล้ว ร้องฮาเลลูยา ฮาเลลูยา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  พระคุณประเสริฐ พระคุณพระเจ้า